เราจะมาเล่นเกมอายนะครับ เออเกมอายนะครับ ซึ่งเราเล่นมาเยอะแล้ว ผมยังไม่ปลดล็อกด่านเออ ด่านอะไรวะ เออด่านไม่จำกัด
หืม
ซึ่งเราจะมาเล่นโหมด ปานกลางนะครับ โหมดยากผมยังผ่านไม่ผ่านเลย
กูผ่าน อ๋อ
โอเคนะครับ มันจะมีเสียงมันมันมันจะมีเสียงเด็กบ้าอยู่นะครับ อย่าไปสนใจ เออมาเล่นเกมนี้ ครับครับ เกมนี้ครับ ปานกลางนะครับ ไปครับ
นอนเลยไอ้เหี้ยมึงนอน
เออ ซึ่งมันแปลกนะครับ ไม่จะไม่เสียเวลาเก็บตัวดีกว่า เออ ไม่ตายด้วยไอ้เอออะอะอะเน็ตเน็ตอะ ยากมากเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ มันรู้มา มันมาแล้วนะครับทุกคน มันมาแล้วครับ มาแล้วมันก็ไปนะครับ มาทำไมนะครับ ไปครับ มีไหมไม่มีแล้วนะครับ ไปประตูถัดไปครับ เอ่อ ตอนนี้เราก็ เก็บได้นะครับ ถ้าไม่ต้องไปกลัวมันนะครับไอเสียงปืนมันบึ้ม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 นะ เฮ้ย นะครับ เอ่อ เราจะไม่ลืมมันนะครับ โอเคครับอยู่ชั้นใต้ดิน ขึ้นเลยนะครับ เอิ่มไม่อยากเท่าไหร่ เราจะเล่นแบบไม่รีบไม่รนนะครับ เออ ลึกเข้าไปเก็บอุ้ยไม่มีของเลยเว้ย ทำไมวะเนี่ย เลยเลยเลย เร็วสิโว้ย รีบนะโว้ย ไปนะครับไปไป ไปห้องต่อไปเร็ว ไม่รอนะครับ ขึ้นมาตัวเรื่อยนะครับเรื่องมันสำคัญมาก เรื่องมันสำคัญนะครับ ครับ มันอยู่ชั้นสองนะครับ เราต้องรีบไปเร็วๆนะครับ กดเยอะๆอัดคลิปอยู่ เอ่อเมื่อกี้ติดขัดนิดหนึ่งนะครับ เรื่อง เบาๆ เออติดขัดนิดหน่อยนะครับ อืมไม่เป็นไรหรอก คงไม่ต้องด่ากันนะครับทุกคนเนี่ยอย่าด่ามานะครับ อย่าด่ามาเรื่องนี้นะคะ เราจะมานี่นะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนที่นะครับเปลี่ยนที่นั่ง ทำไมได้ตังค์น้อยจัง ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ ถ้าตังค์อย่างนี้ไม่เอานะ วิถือว่าดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ มันยังไม่ได้เก็บอีกสองที่เลย มันอยู่ที่ไหนมันมาแล้วครับ อืม อืม ยับแทน อะไรมึงเนี่ย มีคำหยาบนิดหน่อย มันมาแล้ว ครับ มันมาแล้วครับ เราจะมาตัดคลิป ตัดคลิปให้มันไปนะครับ โอเคนะครับมันไปแล้วมันไปนะครับ คงไม่ต้องหลอกลวงกันนะ ไปเลยไปเลย โอเคครับเหลืออีก หนึ่งถุงนะครับอืม เออ เออมันอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งถุงอะ เราต้องรอมันขึ้นมานะครับ ไปดีกว่านะครับไปขึ้นไป ชึบโอ้โห สุดยอด มันมาแล้วไงมอนสเตอร์ อะไรน่าเกลียดนะตรงนี้ มันขึ้นเนาะ เดี๋ยวครับมันขึ้น ไปไปไปลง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  เร็ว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  ผ่านแล้วครับ ไป มาเลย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 มามา เราจะรอนะครับ มาครับวิ่งครับวิ่ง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  เราจะมาติด มันมาแล้ว บ๊ายบาย เราก็ผ่านละ ซึ่ง เราใช้เวลาไป ห้านาทียี่สิบสามวิ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่
มัน ไม่รู้ยังไงอะ มันเล็กๆอะ เอาแต่พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย